สวัสดีชาวโซเชียล หัวกลมชงกาแฟนะครับ เช้านี้ เช้าวันจันทร์ครับ เรามา กาแฟกันอีกแล้ว เช้านี้เราใช้ mokapot นะครับ เริ่มด้วย วันนี้สองกษัตริย์นะครับ กษัตริย์แรกเอา ของบูคอฟก่อนนะครับ แล้วก็ วันนี้ตรงกลางเราเป็นของมังกรบิน เล็กน้อย โอเค แล้วก็เอา ของ บูคอฟนะครับ โอเคหามันดีนะครับ น้ำเดือดกำลังรอน้ำเดือด เดี๋ยวเราไปชิมกาแฟกันสักครู่นะครับ โอเค น้ำเดือดแล้วนะครับ ก็ใส่ลงในหม้อกัน วันนี้เราใช้สามคัพนะครับ
อาหารอร่อยเครื่องปรุงสำคัญ ผมแนะนำน้ำปลาร้าตำนัวครับ ผมใช้ปรุงอาหารอร่อยเด็ดเลยครับ
โอเค <laughs> ลืมใส่กาแฟ
ด้วยตราเปิดพิสันให้ตำนัวครับ
ใส่กาแฟนะครับ
แซ่บนัวนัว
แล้วก็ประกอบร่าง เดี๋ยวเราไปต้มกาแฟกันสักครู่นะครับ โอเค กาแฟกำลังมานะครับ เดี๋ยวรอสักครู่แล้วเราไปทานกาแฟกัน โอเค เรียบร้อยนะครับ ว่าวันนี้ไม่มีครีมม่าเลย แต่ไม่เป็นไร รสชาติน่าจะยังเหมือนเดิม ปิดฝา ปิดแก๊ส แล้วเราไปทานกาแฟกันครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ เราได้กาแฟกันแล้ว เช้านี้เรามีนมด้วยครับ ก็เทกาแฟลงนมกัน ลาเต้ยามเช้านะครับ หอมกรุ่น หอมกรุ่น สีสันสดใส โอเค เรียบร้อยครับ หัวกลมชงกาแฟ เช้าวันจันทร์ พรุ่งนี้เจอกันใหม่ เก๊กนะครับ สวัสดีครับ